Good morning นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะวันนี้ก็จะมีฮิกคิงนะคะแล้วก็จะไปฮิกคิงกันนะคะแต่ว่าวันนี้ดูอากาศฝนตกนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะทุกคน <c oughs> วันนี้คน <c oughs> ก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะคะนี่เราไปเจอร้านเซเว่นนะคะ วันนี้มาครึ่งหนึ่งนะคะมาหกคนนะคะมาเดินสองสามสี่ห้าหกอุ้ยเจ็ดคนเจ็ดคนไม่ใช่หกนี่น้องหมาสนใจสนใจอะไรคะอย่างนับขานะ Now we're gonna start walking a <laughs> uh, little bit down and the wet road. it's so not easy. Oh, okay, you talking to your friend? Oh! Anyway, not easy. No, they're okay today, I think. I just don't want to fall on top of anyone. I like that. I to be... don't help. Oh, and that man also. Yeah. <laughs> worse than me. Mine are quite new, and they got something on the bottom. I don't think they've got anything on the bottom. All right, I'm uh, speed up a bit. Some more we swimming pool. Some more to swimming pool, ka, to kun.

<laughs> Have a dog follow us. <laughs> they like to walk in, they like to join walk-ints. <laughs> บรรยากาศไม่ร้อนนะคะแต่ว่าไม่มีลมอากาศอบอ้าวนิดนึงว่าดีไม่มีแดดน,นะคะจะได้ไม่ดำเนาะม <c oughs> ุ่งสัง today is v e r y good e a t oh ถามห d I talk about sun and then sun come ตื่นตั้งนานแดดไม่ออกแป๊บเดียวพูดแป๊บเดียวพูดถึงแดดแป๊บเดียวแดดมาไอฮ킹ให้ดื่ม นี่คือเริ่มเป็นหมอกเนาะ<ม>เพราะว่าอยู่บนเขานะคะหมอกหมอกทีน่เนี่มเพาเม่นควันนะคะหมอกนี่ข้างนอกก็มองไม่ค่อยเห็นวิวแล้วนะคะเห็นไหมคะเป็นขา,ขาวๆานี่หมอกอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่บนเขานะคะ ต้นไม้ใหญ่มากเพื่อนมาหลายตัวน้องกลัวเพื่อนมาเพื่อนมาเยอะน้องกลัวระวังนะคะนี่ต้นไม้ ดอกไม้สีแดงสวยมากทางมันเป็นทางลงเขานะ downhill s ทางลงเขาทเทรียนดกมาก this maybe helicopter h e ลิคอ p t ตอร์ r k กิ g h e ล i คอ p t ตอร์ r k กิ g maybe เซ t ตั with h a d on ปกติน้ำใสวันนั้นเราเดินข้ามตรงนี้ไหมใช่ไหม ทางขึ้นมอโมไม่พอร่างอยากกินกล้วยตอนนี้เราก็มาเยี่ยมชมสวนกาแฟนะคะ แก่มากมสวนกาแฟนี่ต้นใบกระท่อมใบกระท่อมกระท่อมอก็มีทุเรียนด้วยค่ะส่วนทุเรียน Bucks. 60 bucks. It's much cheaper than in a bar. Oh. Yeah? Half mm. no man, mm. even half man. Hundreds of twenty mm. bucks sometimes. Yeah, sometimes, <laughs> but normally it's 80, 85. Doing beer. Yeah, you come up here and get drunk. Exactly. Then get the, home, the, problem. the problem is can you get back down. Yeah. Eleven o'clock at night. You're okay. wondering beer, right? can do it, no problem. Have you seen they're doing a, um, a, trail? <coughs> a trail run? It's first run starts from 11 o'clock at night. <coughs> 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 yeah, for nearly 24 hours <coughs> so There's three levels, the super, super <coughs> And then I think even the Like a fair chow From the pie tree. โอ้คนแมทต์ใต้ทุเรียนทุเรียน He got he durian from the farmer give เจ้าของสวนคนเขาให้ทุเรียนมานะคะแอตเตอร์ล้อโอ๊ยกล้วยทีเกียนกล้วยว้าู ลิาทางขึ้นเขาทางขึ้นไม่ทางลงอ้เดินมาจากตรงนู้นเห็นไหมคะเขาขาวนี่เป็นทางแดดออกแล้ว

But, <laughs> not from boy, but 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 uh, old old. One, one. Not say one, old old old. Ah, what yes. is well? How you say old in Thai? Gay. Ah, gay. Yeah. What you, is his name? เกียน็อดเกียไอ้น้องเกียช่ีย่ใช่น้อเก่ว่าฝานแกดูสิเกียพีเนมเกียนอดพีเนมแกได้ตังบัตร ไฮเคิลไฮกิ้งทางขึ้นมอนะคะดูเปียกเหงื่อาอาบเลยทางนี้ชันมาก ทันนะคะเนี่ยทางขึ้นเขาเดี๋ยวเราจะนั่งพักก่อนนะคะทุกคนเอาัวาฉันไปไหน ตามหาพวกก่อนแม่างรอมูรอเพื่อนนะคะเตื่นไม่รอเพื่อนเลยผัวฉันยืนไหน่แล้วโอ้ยนุ่นยินยิงกระตา <c oughs> ่ายยิงกระต่ายฝ้าลังกินริก กินพ no, oh, ี้หนูพลังบ้าเจ้าไม่จริงกินพีคเคนกินพี้เนูเล่นเราจะสเนสเท็ทางขึ้นเขาทางนี้โหดนิดนึงนะคะีเดินขึ้นมาจากตรงนี้ นี่กุ่มของเรานะคะยังเหลืออีกสามคนนอ้อยอยู่ข้างล่างกำลังเดินขึ้นมานะคะทางค่อนข้างชันเนาะเหนื่อยนะคะแต่ว่านี่รรยากาศตอนนี้อากาศเริ่มดีขึ้นมาเนาะไม่ร้อน ลมมีลมตอนนี้เราก็จบทริปเดินเข่าแล้วนะคะทุกคนเดินเข่าทุกวันอาทิตย์นะคะ<ม>เดินเข่าที่เกาะสมุยเนาะนี่เพื่อนเพื่อนมาครบทุกคนแล้วนี่ค่ะ okay. อันนาไปแล้วเหรอเพื่อนเพื่อนมาครบแล้วบายบาย See you, see you next, next time see you. see you next Sunday ค่ะโอเคค่ะทุกคนสตาร์ทรถแล้ว no? okay, e, เนาะเย็นๆ We let Anna go first โอเคไปไป e ม m าโอเคเราจะไปกินข้าวนะคะหิวข้าว อีกย yes, okay. oh. ี right ่หกตั๊กใช่ต้องเอาทิ้งสิ่งนี้ออกไปจากเสียงโอ้เรื่องอะไรทิ้ขัดเร่องอะไรทิ้งขัดลมแล้วทิ้ขัดต้องทริปเดินข่าแล้วโอเคกลับบ้านกัน ราจะไปแวะกินข้าวก่อนนะคะก่อนกลับบ้านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่องมือใหม่เนาะช่อง YouTube มือใหม่นะคะยังอัดคลิปไม่ค่อยเก่งยังตัดคลิปไม่เก่งนะคะ Oh I think like my car is d i r t y now โอเคค่ะเหนื่อยบายบายนะคะทุกคนจบคลิปละ